ครับผมสวัสดีครับพี่น้องอาจารย์สร้างทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทาง YouTube นะครับ เอานะครับกับผม นะครับช่างขวัญคนเดิมนี่แหละนะครับผู้เก่าเจ้าเดิมครับพี่น้อง นะครับ จากYouTube ช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกเด้อนะครับ เอา มื้อนี้นะครับ ผมจะมา พูดถึงนะครับ การเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเบรคนะครับ ทุกๆ1ปีผมแนะนำนะครับพี่น้องแนะนำเดี๋ยว แนะนำให้ทำการล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคนะครับ หลังฤดูฝน แต่เด้พี่น้อง เอาเป็นหยังคือต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคหลังฤดูฝน นะครับ น้ำมันเบรคนะครับ น้ำมันเบรคเพิ่นจะอมความร้อนเด้ครับพี่น้องไอ้ยบ่แม่นอมความร้อนอมความชื้นนะครับน้ำมันเบรคจะอมความชื้นนะครับ พอน้ำมันเบรคอมความชื้นประสิทธิภาพ ของน้ำมันเบรคจะลดลงไปนะครับ นั่นหมายความว่า นะครับ น้ำมันเบรคนั้นนะครับ <coughs> จะหมดสภาพนะครับจะมีน้ำอยู่จะมีน้ำเข้าไปปนในระบบเบรคนะครับ มันจะมีผลยังไงนะครับลูกสูบเบรคอาจจะเป็นสนิมตกตะกอนเป็นโคลนตมนะครับ จุดเดือด ที่เขากำหนดไว้นะครับมันอาจจะ ควบคุมจุดเดือดไม่ได้นะครับ และก็มันจะมีผลอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขับรถไปดีๆนะครับเบรคล็อกเองนะครับ อันเนื่องมาจากนะครับ น้ำมันเบรคมันหมดสภาพมันไม่สามารถควบคุมความร้อน ในตัวของมันเองได้นะครับมันกลายเป็นน้ำพอเป็นน้ำ น้ำมันจะเดือดไวนะครับ น้ำเดือดไวขยายตัวได้ครับพี่น้องนะครับ ยางปั๊มเบรกบนกับลูกสูบเบรคด้านล่างนะครับ ช่วงระยะนี้นะครับช่วงตรงกลางนะครับ จะเป็นน้ำมันเบรค นะครับพอน้ำมันเบรคหมดสภาพกลายเป็นน้ำน้ำทนความร้อนไม่ได้น้ำขยายตัวนะครับ ในเมื่อขยายตัวมันไม่มีที่ไปมันก็ไปดันลูกสูบเบรค นะครับ ขับไปได้ดีครับเบรคล็อกนะครับนี่แหละสาเหตุหนึ่งนะครับของเบรคล็อก นะครับ อันเกิดมาจากนะครับเราไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคนะครับ ผมแนะนำเลยพี่น้องนะครับ น้ำมันเบรค นะครับ แนะนำให้ปีละเทือ เปลี่ยนออกเด้อพี่น้องเด้อบ่เปลี่ยนบ่ได้ดี นะครับแนะนำให้เปลี่ยนครับ บ่กี่บาทดอกน้ำมันเบรคป๋องหนึ่งพี่น้องนะครับ เลือกเอาครับ.3 .4 นะครับ แล้วแต่มักแล้วแต่งบประมาณครับรถส่วนมากจะออกแบบมารองรับ.3นะครับแต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันออกแบบมาเพื่อรองรับ.4นะครับ เอาวันนี้นะครับ เอามาถอดเบิงนะครับมาถอดใส่น้ำมันเบรกแล้วก็ไล่ลมเบรก ล้างน้ำมันเก่าออกครับพี่น้องเขาจะมาล้างน้ำมันเก่าออกเด้บัดนี้นะครับ วันนี้เป็นเวฟ อย่างน้อย เวฟ 110i นะครับ เอาอันดับแรกถอดกระจกนี่แหละครับถอดกระจกถอดชุดฝาครอบ ถอดไฟหน้าออกทั้งหมดครับพี่น้องนะครับถอดออกให้เบิดเลยนะครับ เขาจะเห็นปั๊มเบรกอยู่ข้างในนะครับกระจกนะครับ ถอดกระจกก่อนพี่น้อง เอาคือแน่นแท้ถอดได้ปะเนี่ย นะครับ โอ้ยว่าการเลือกขันเงาเลยพี่น้องออกมาแล้วอันหนึงครับ เอาอีกเจ้ากันครับพี่น้อง นี่นะครับ น็อตนะครับ สองตัวด้านข้างครับ ด้านในอีกสองครับ นะครับถอดออกครับพี่น้อง บ่ถอนบ่ออกเด้นะครับน็อตหลายเด้ครับนี่ เนี่ยบ่ออกครับพี่น้อง บ่ออกครับบ่ออก นี่ได้มาสามตัวตัวหนึ่งค่าอยู่ทางในพี่น้องตัวหนึ่งค่าอยู่บ่ทันออกครับ นั่นเป็นบ่ออกครับพี่น้อง ออกแล้วออกแล้วนี่ชิ้นหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับหนึ่งตัวเบอร์8สองตัวบน สองตัวข้าง นะครับจัดไป มีอีกสองตัวข้างล่างครับแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับสองตัวตรงนี้นะครับ ถอดก่อนรถเด้อพี่น้อง นะครับถอดออกมาแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เด้อ นะครับ โอ้ยผ้าเหลืองแม่ผ้าเหลืองผ้าคลุมปูได้นี่ไปขอปูมาครับนี่ บ่ได้ไปเกี่ยวกับ ฝ่ายการเมืองเด้อบ่เกี่ยวกันเด้อครับเด้อ ผ้าเหลืองปูครับนี่ เอานี่ครับปั๊มเบรกนะครับ คลายน็อตก่อน2ตัวรวด คลายไปเลย ของใหม่ คลายไงครับ2ตัวครับ เรื่องนี้ละ ออกมาแล้วพี่น้อง น้ำมันเบรกบ่มีจักอมครับหยดเดียวกับบ่มีครับพี่น้องน้ำมันเบรกบ่มีจักหยดเลยครับพี่น้องนะครับ เติมลงไปแล้วเราจะไปไล่ข้างล่างนะครับ เติมก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ลมข้างล่างนะครับ เอาน้ำมันใหม่ไล่น้ำมันเก่าออกนะครับง่ายๆ พูดอะเติมเต็มเลยครับพี่น้อง เติมเต็มแล้วเอาฝามาครอบไว้ยักนิดนึงครับ เนี่ยไว้ทำนี่แล้วก่อน นะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันจะพุ่งนะครับ เอาง่ายกล้องพี่น้องง่ายกล้อง ง่ายสดๆกันเลยครับพี่น้อง นะครับ เนี่ยมองไล่ร่มครับมองไล่ร่มอยู่นี่ครับ นี่มองไล่ร่ม นะครับเบอร์8เบอร์8เอาย่ำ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 ข้างบนนะครับ เอาย่ำจังไดดีย่ำข้างบนเอาให้เบิ้งครับพี่น้อง นะครับ เอา นะครับ เนี่ยปั๊มเบรกครับ ย่ำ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 บีบไว้นะครับบีบไว้แล้วก็ปล่อยเบอร์12ออกแล้วก็ปิดไว้นะครับ ไล่ล้มไล่ทีละขั้นนะครับ ไล่บนลงล่างนะครับไล่ออกนี่ก่อนนะครับอันดับแรกย้ำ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 นะครับ ย้ำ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 แล้วก็บีบไว้นะครับปล่อยออกนะครับแล้วก็ล็อกแล้วก็ย้ำไหมนะครับ เอานะครับไล่แบบนี้ซะก่อนนะครับ ย้ำก่อนนะครับแป๊บนึง เอานะครับ หลังจากที่ย่ำปั๊มบนตึงมือแล้วนะครับไล่ออกข้างบนตึงมือแล้วมาไล่ข้างล่างครับพี่น้อง นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนะครับ โอ้เต็มส่งเลยครับพี่น้อง นะครับ เนี่ยย่ำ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 ว่านี่นะครับเนี่ยไล่ออกเนี่ยนะครับพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยนะครับพี่น้อง เอาให้ใสเลยนะครับไล่ออกจนกว่าน้ำมันมันจะใสครับพี่น้องนะครับ เอานะครับน้ำมันใสแล้วก็เป็นอัน จบนะครับไปเพิ่มน้ำมันปั๊มบนนะครับพี่น้องง่ายว่าพี่น้อง นะครับ เอานะครับ โอ้ยดอกไม้ข่อยก็เหี่ยวเหี่ยวพี่น้อง เนี่ยนะครับเติมน้ำมันลงไปนะครับ นี่ไล่ลมเสร็จเติมน้ำมันให้พอดับพอดีนะครับ เอานะครับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ไล่ลมเบรกนะครับ ไล่น้ำมันเก่าออกนะครับ เนื่องจากรถขับมา ผ้าเบรกเหลือ นะครับ ผ้าเบรกเหลือผ้าเบรกเหลือเยอะแต่น้ำมันเบรคหายน้ำมันเบรกหมดอันเนื่องมาจากอาจจะหมดสภาพแล้วเกิดการระเหย นะครับตกตะกอนเป็นโคลนตมนะครับมันก็เลยหายไปครับน้ำมันเบรกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเอาความรู้มาฝากแค่นี้นะครับอย่าลืม น้ำมันเบรกใช้.3 รถรุ่นใหม่ก็เป็น.4 ไปแล้วนะครับ ในส่วนของ การล้างเปลี่ยนถ่ายนะครับน้ำมันเบรกแนะนำ1 ปี 1 ครั้งนะครับของเหลวทุกชนิด1 ปี 1 ครั้งนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาคลิปหน้าสิเป็นหยังสิเฮ็ดหยังมาฝากนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ผมนำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอา สร้างขวัญสวัสดีพี่น้องอาจารย์สร้างทุกท่านครับ